เก่งเก่งครับเก่งเก่ง เก่งเลย เออเก่งจังเลย ชื่อชื่อ ชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ ชื่อชื่อ เอาช่วย นี่
ตบโดนไหมน่ะ <laughs> ตบโดนปะน่ะ
ตึง อุ้ย No more tear ช่วยอีกไหนนี่ตัวอะไร
ช้าง
นี่ตัวอะไร
สิงโต
สิงโต นี่อะไร
สิงโต
นี่อะไรช้าง ไหนชี้ช้างเรา อันนี้ช้างชี้ช้างอันนั้นเต่า เต่า สิงโต เต่า ช้างนก เหมือนเจอเพื่อนเลยนะ
<laughs>
นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
แกะอย่างเดียวล่ะ
หมา จิงโจ้ นก จิงโจ้
เชิญนั่งเลยค่ะ
ลิง มาแล้วชิวอิก
เจี๊ยก
ทันไหมพี่เก๋ นะทันไหมทันทำอะไรไหมมาจับน้องให้หน่อย ฉีกหน้าขาค่ะ
ขาถอดกางเกงมามามาดูกัน
นั่งตักเลยค่ะ
สู้ๆลูก สู้ๆ ล็อกมือไว้
ดูหน้าแม่ทำอะไรดูแม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
แม่ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป
เก่งจัง
แม่ถ่ายรูปดูแม่ถ่ายรูป
เย่
ยิ้มด้วย ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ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 
โอ้เก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่ง โอ้เก่งคนเก่ง
ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
คนเก่งลูกคนเก่ง
อุ้ย
ยอดเยี่ยมเลย
ยุงกัดยุงจิกปากนะลูกนะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เก่งมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ชี้
โอ้
โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง
แปรเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วมาก
หน้าแดง หน้าแดงเลย
คุณหมออันนี้ วัคซีนรวมใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องเอาสมุดวัคซีนมาด้วยนะคะ
ค่ะเอามา